สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพบกับ อี พี ที่สอง ในเรื่องของการต่อบล็อกปลั๊กไฟเกลียวคู่นะครับ ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงบล็อกประเภทนี้ไปนะครับ อันนี้คือมันมี N กับ L จะ อ่า N กับ L นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งก็จะ ที่ต่อไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ จะไม่มีสายดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ ยี่ห้อช้างนะฮะ N ก็คือ neutral line ก็คืออ่า line line ก็คือที่มีไฟ อันนี้คือ N คือไม่มีไฟนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาวิธี สอนวิธีการต่อปลั๊กกาวคู่แบบชนิดนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้มาตรฐานหน่อย นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปลั๊กไฟเกลียวคู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการต่อปลั๊กไฟเกลียวคู่ แล้วก็วิธีการถอดสายไฟออกนะครับดูตรงนี้ ชัดๆนะครับ ตรงนี้ชัดๆเลย ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมี ตัวภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับคำว่า L N อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์คือเป็นดิน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะต่อเราเพียงแค่เอาสายไฟเสียบเข้าไปกดลงไปมันก็แน่นแล้ว แต่ครั้งที่แล้วคือมันไม่มีสายดินนะครับ แล้วก็เวลาเราจะต่อเนี่ยเราก็ต้องอ่าขันน็อตตรงนี้นะครับ ขันน็อตตรงนี้ นะฮะ แล้วตัวนี้มีไว้เพื่ออะไร นะฮะ ตัวนี้มีไว้เพื่อนี่มีไว้เพื่อวัด วัดไฟนะครับ วัดไฟวัดสายไฟนะฮะ ตรงนี้นะครับว่าเราจะเอายาวขนาดไหน โดยมาตรฐานแล้วเขาจะ แบบนี้กันนะครับ วัด ว่าจะต้องตัดประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราวัดตัดได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อมาก็คือเราจะต่อสายไฟนะครับ เราจะต่อสายไฟ เราเพียงแค่ ดูนะครับว่าเอา อ่าแลมหรือไขควงเช็คไฟเช็คดูก่อนนะครับ ว่าอันนี้เป็นไฟหรือเปล่า นะครับ อันนี้เป็นลายหรือเปล่า นะครับ อันนี้เป็น neutral หรือเปล่านะฮะ อันไหนเป็น neutral อันไหนเป็นลาย เราก็ เสียบตามลงไปนะครับอ่าสมมุติว่าเราเช็คสายไฟตรงนี้ว่าเออเป็นลาย นะครับ อันนี้เป็น neutral อ่าอันนี้อันนี้เป็น neutral นะครับ อันนี้เป็น สายดินนะครับ นะเราก็มาดูนะครับว่าวิธีการนั้นทำยังไง อันดับแรกเลยเราก็อันไหนเป็นลายนะครับ เป็นลายเราก็ดูนะครับ เป็นลายแล้วก็กดลายไปเลยนะครับ อ่าอันนี้โดยโดยมาตรฐานแล้วสีดำเนี่ยการไฟฟ้าคือเป็นลายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทางอิเล็กทรอนิกส์สีเข้มจะเป็นดินนะครับ อันนี้เราก็กดลงไปนะครับ กดลงไปเลยเท่านี้เองนะครับนะฮะส่วน neutral เราก็กดลงไป นะครับ นะฮะส่วนอันนี้คือสายดินนะครับ สายดินตรงกลางนี่คือสายดินนะครับ อันนี้คือสาย neutral เราก็กดตรงนี้ลงไป นะฮะกดลงไปเลยทั้งสามอัน นะสมมุติว่ากดไปแล้วนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะ นะฮะสมมุติเรากดนั่นไปปุ๊บเราก็จะได้ ไฟพร้อมใช้งานอันนี้เป็นสาย สายใช้สำหรับในการสอนนะครับเราไม่ได้นำไปใช้จริงแต่ต้องการสอนให้รู้ว่าอันไหนคือลายอันไหนคือนิวตรอนอันไหนคือดิน นะครับเมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บนะครับเราก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เราก็สามารถที่จะใช้ไฟได้โดยเราก็เอาใช้แลมป์หรือไขควงเช็คไฟเช็คดูนะครับว่ามันมีไฟอันไหนนะฮะอ่ะสมมุติว่าเราใส่เข้าไปแล้วนะครับเราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะวิธีการ นะจะถอดออกยังไง นะครับให้เราดูตรงสีขาวๆตรงนี้นะครับสีขาวๆตรงนี้เนี่ยนะข้างในเนี่ยเรากดไป นะครับกดลงไปเลยเอาไขควง แบนนะครับปากแบนเนี่ยกดลงไป นะกดกดลงไป กดไปปุ๊บเราก็ดึง นะครับ
ตอนนี้เลยเปลี่ยนเลยกลายเป็นกูเลย อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้
อ่า
ที่คุณเรื่อง
นะฮะก็กดลงไปปุ๊บเราก็ดึงออกมาเท่านี้เองนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ การติดตั้งปลั๊กไฟเกลียวคู่แล้วก็วิธีการถอดนะครับเท่านี้เองนะฮะถ้าหากว่าสงสัยตรง ไหนนะครับก็ คอมเมนต์ ถามมาได้นะครับเกี่ยวกับการติดตั้งปลั๊กไฟเกลียวคู่แล้วก็วิธีการถอดออกนะครับอันนี้รุ่นนี้ก็จะมีแบบนี้นะครับแต่บางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นอ่า เป็นส เป็นสกรูไขตรงนี้แต่รุ่นรุ่นแบบนี้ผมว่าจะแน่นกว่านะครับไม่ต้องไปขันนะครับอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับอันนี้จะเป็นยี่ห้อ Panasonic จะได้มาตรฐานกว่าโดยปกติแล้วโดยช่างไฟที่เห็นเห็นกันอยู่เขาก็จะใช้ตัวนี้กันนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ